หนังสือเสียงเรื่อง Burn-out Syndrome ภาวะหมดไฟในการทำงาน เขียนโดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ สำนักพิมพ์อมรินทร์เฮลท์ อ่านโดยพิชาภพ ภัทรกูลนิยม สงวนลิขสิทธิ์โดยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน ห้า บรรยากาศการทำงานและอำนาจ ภาระงานมากเกินไปเป็นเรื่องหนึ่ง ที่สำคัญเท่าๆกันอีกเรื่องหนึ่ง คือบรรยากาศในการทำงาน มักพูดกันว่าบรรยากาศในการทำงานไม่ดีทำให้เบิร์นเอาท์ งานหนักไม่กลัว กลัวเจ้านายเฮงซวย เป็นคำกล่าวที่ได้ยินเสมอ เพื่อที่จะทำความเข้าใจคำว่าเบิร์นเอาท์ให้มากขึ้น เราควรทำความกระจ่างกับเรื่องนี้ก่อน ปัญหาของที่ทำงานบางแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัฒนธรรมบ้านเราคือ ลูกจ้างมักมีหน้าที่และความรับผิดชอบ แต่ไม่มีสิทธิ์ขาดหรืออำนาจมากพอที่จะทำงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ พูดสั้นๆคือ ทำตามคำสั่ง ห้ามถามยาวขึ้นอีกนิด ถามแปลว่าโง่ เรื่องมาก หรือหัวแข็ง แย่กว่านี้คือ สั่งให้ทำแต่ไม่ให้ทรัพยากร เจ้านายจึงเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างบรรยากาศการทำงาน เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งคือ สิทธิขาดและอำนาจในการให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบอย่างดีที่สุด Authority และอำนาจมาจากคำว่า power ซึ่งอาจจะสื่อความหมายไม่ตรงนัก แต่เป็นคำที่คนทำงานคนหนึ่งควรมี ภายในขอบเขตหน้าที่และความรับผิดชอบของตนเอง อำนาจย่อมมาพร้อมความรับผิดชอบ ดังที่สไปเดอร์แมนพูดเอาไว้ เจ้านายที่สั่งงานลูกน้องเสร็จแล้วตามด้วย มีปัญหาให้มาถามก่อน กับเจ้านายที่สั่งงานลูกน้องพร้อมบอกว่า พบปัญหาแก้ไขไปเลย มีอะไรผิดพลาดฉันรับผิดชอบเอง เจ้านายสองคนนี้จะเห็นพัฒนาการของลูกน้องแตกต่างกัน การพูดเช่นนี้มิได้แปลว่าให้ไว้วางใจลูกน้องโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ แต่เจ้านายที่มีความสามารถมากกว่า จะประเมินลูกน้องแต่ละคนไว้ล่วงหน้า ว่าคนไหนมีศักยภาพจะแก้ปัญหาด้วยตนเองมากน้อยเพียงใด ที่สำคัญคือคนไหนสร้างความเสียหายให้ที่ทำงานหรือองค์กรได้มากเพียงใด การให้สิทธิ์ขาดและอำนาจบางส่วนกับคนทำงานเป็นเรื่องควรทำ การไม่อนุญาตให้คนทำงานได้ใช้ความสามารถของตนเองเลยแม้แต่น้อย จะเป็นส่วนหนึ่งของคำอ้างที่ว่าบรรยากาศการทำงานไม่ดี เมื่อผนวกกับภาระงานที่มากเกินกำลังไปจนถึงจำเจ คนทำงานจึงมักจะเบิร์นเอาท์ได้ง่าย เว้นเสียแต่ว่าเขามีความมุ่งมั่นแรงกล้าที่จะทำงานเพื่อค่าจ้างเท่านั้น โดยไม่สนใจอย่างอื่นเลย ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับคนคนนั้นคือได้เงินกลับบ้าน แต่ไม่ดีกับองค์กรเท่าไหร่นัก เราสามารถฝึกเด็กให้เป็นคนทำงานที่ทำงานเป็นได้ตั้งแต่ที่บ้าน ด้วยการฝึกและจับทำงานบ้านตั้งแต่เล็ก มอบหมายงานพื้นฐานในบ้าน เช่น ล้างจาน เก็บจาน ซักผ้า ตากผ้า รีดผ้า กวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างหน้าต่าง ขัดห้องน้ำ และเทขยะ ด้วยคำสั่งที่ชัดเจนคือ ทำอย่างไรก็ได้ให้เร็วและสะอาด คำว่า ทำอย่างไรก็ได้ เท่ากับไฟเขียวให้เด็กสามารถคิดค้นทุกวิธีออกมาได้ เป็นการให้สิทธิ์ขาดและอำนาจแก่เขาในการจัดการผู้ที่มาขัดขวางการทำงานได้ด้วย พูดง่ายๆว่าหลังจากเราสอนวิธีการทำความสะอาดบ้านตามมาตรฐานไปแล้ว เมื่อถึงเวลาลงสนาม เราอนุญาตให้เขาได้แก้ไขปัญหาและอุปสรรคด้วยตนเอง อย่าลืมว่าเราเริ่มฝึกคนตั้งแต่เด็ก เด็กก็จะทำอะไรออกนอกลู่นอกทางได้ไม่มาก หรือสร้างความเสียหายได้ไม่มากนัก ที่สำคัญกว่าคือ ตัวเราเองได้ฝึกวิชาเป็นเจ้านายตั้งแต่ในบ้าน นั่นคือการมอบสิทธิ์ขาดและอำนาจไปพร้อมคำสั่งด้วย วิธีนี้เราจะเห็นเด็กสนุกกับงานมากกว่าทำงานอย่างจำเจ แน่นอนเรามีการประเมินคุณภาพหลังงานด้วย ในที่ทำงานก็เช่นกัน เรามีการประเมินผลงานอยู่แล้ว นึกถึงที่ทำงานที่ภาระงานมากมาย แต่คนทำงานมีสิทธิ์ขาดและอำนาจจัดการด้วยตนเองระดับหนึ่ง บรรยากาศรอบตัวคนนั้นจะดีมาก ถึงเหนื่อยก็สนุก หก บรรยากาศการทำงานและการแบ่งชั้นวรรณะ มนุษยสัมพันธ์มิใช่เรื่องยากเท่ากับเรื่องการแบ่งชั้นวรรณะในที่ทำงาน มนุษยสัมพันธ์ควรมีความหมายเพียงแค่การปฏิบัติดีต่อกัน ส่วนจะคิดดีต่อกันหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คนในที่ทำงานที่ปฏิบัติดีต่อกันเสมอต้นเสมอปลาย ย่อมช่วยให้บรรยากาศในที่ทำงานดีกว่า หรืออย่างน้อยเราเองที่หมั่นปฏิบัติดีต่อผู้อื่น จะทำให้เราเบิร์นเอาท์ช้ากว่า การแบ่งชั้นวรรณะในสถานที่ทำงานเป็นเรื่องสำคัญ และอาจจะสร้างผลกระทบต่อบรรยากาศการทำงานมากกว่ามีหรือไม่มีมนุษยสัมพันธ์ การแบ่งชั้นนี้ไม่ได้หมายถึงสายบังคับบัญชา สายบังคับบัญชาในที่ทำงานทุกประเภทต้องมีแน่นอน ผู้บริหารระดับสูง ระดับกลาง ระดับล่าง สายวิชาชีพ สายธุรการ สายแรงงาน ไปจนถึงชนชั้นแรงงานระดับล่างสุด เหล่านี้เป็นโครงสร้างของที่ทำงาน เพื่อให้งานเคลื่อนไปได้อย่างเป็นระบบ ทั้งจากบนลงล่าง และการประสานงานแนวราบ สายบังคับบัญชาเป็นได้อย่างมากเพียงน้ำมันหล่อลื่นให้เครื่องจักรที่เรียกว่าที่ทำงาน แต่น้ำมันหล่อลื่นให้องค์กรมีชีวิตชีวาคือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ทุกคน นั่นแปลว่าการแบ่งชั้นวรรณะไม่ควรมีมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อำนาจบาตรใหญ่ เพียงเพราะอีกคนหนึ่งมีสถานะทางสังคม การศึกษา เครื่องแบบ และรายได้ที่ต่ำกว่า เรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้องค์กรแห้งแล้ง และไม่มีชีวิตชีวา คนทุกคนกลายร่างเป็นเครื่องจักรทำงาน ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ระวังคือ คนที่ยกตนเหนือผู้อื่นเพียงเพราะชนชั้นวรรณะได้สูญเสียความเป็นคนไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย วันละเล็กวันละน้อย เป็นตนเองที่ได้ก่อความตึงเครียดในงานแต่ละวัน แน่นอนว่าสายงานที่สูงกว่า รายได้มากกว่า มักมีความทนทานมากกว่า เพราะต้นทุนมากกว่า อย่างไรก็ตาม ชีวิตก็กำลังไต่ลวดสูงขึ้นทุกที และอย่าพลาดเป็นอันขาด โอกาสที่จะหมดแรงแล้วร่วงลงมาก็สูงตามไปด้วย วัฒนธรรมบ้านเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการแบ่งชั้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งในเวลางานและนอกเวลางาน เรากำลังพูดเรื่องการแบ่งชั้น มิใช่แบ่งชนชั้น งานประจำแต่ละวันที่ต่างคนต่างทำยังพอทำเนา แต่การดุด่าสาดเสียเทเสียข้ามสายงาน เช่น ระหว่างวิชาชีพกับแรงงานมักมีให้เห็นอยู่เสมอ ที่ชัดเจนมากกว่าคือนอกเวลางาน งานเลี้ยงรื่นเริงประจำปีของที่ทำงานต่างๆ ก็มักจะมีการแบ่งชั้นกันอยู่มากน้อยแตกต่างกัน แม้กระทั่งหลังเกษียณจากงาน งานเลี้ยงรื่นเริงหลังเกษียณของแต่ละกรมกระทรวงก็จะเห็นความกลมกลืนของคนทำงานที่ไม่เท่ากัน บางแห่งแม้เกษียณแล้ว แต่ระดับล่างก็ยังคงต้องพินอบพิเทาและรับใช้ระดับบนอยู่เช่นนั้น ที่ทำงานเอกชนบางแห่งไม่มีลักษณะเช่นนี้ให้เห็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือผู้มีการศึกษาสูงกว่า ใส่ใจที่จะทักทายแรงงานระดับล่างเป็นเรื่องดูดี และช่วยให้ที่ทำงานมีบรรยากาศการทำงานที่ดี การทักทายรายวันนี้มีผลต่อคนทำงาน ทั้งตนเองและผู้ถูกทัก รวมทั้งบรรยากาศในที่ทำงาน การทักทายมีผลมากกว่าการแบ่งปันอาหาร ขนม หรือของขวัญที่เหลือจนล้นหลามบนโต๊ะทำงาน การมองเห็นเขามีค่ามากกว่าการให้ของเขา แต่ให้ได้ก็ยิ่งดี นานๆครั้งที่เราจะได้เห็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุดลงมาคลุกคลีกับเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่พัสดุ คนสวน ไปจนถึงคนงานขนขยะอย่างเป็นธรรมชาติ และเสมอต้นเสมอปลาย ผู้บังคับบัญชาเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้ที่ทำงานมีชีวิตชีวา แต่ยังป้องกันการเบิร์นเอาท์ของบุคลากรได้มาก ว่ากันว่าในต่างประเทศหลายประเทศมีวัฒนธรรมที่แตกต่าง นอกเวลางานเป็นเวลาที่คนเท่ากัน ที่เห็นชัดคือบรรยากาศในที่ประชุม ตามที่เห็นในภาพยนตร์ต่างประเทศหลายเรื่อง แม้ว่าจะมีการแบ่งชั้นในห้องประชุม แต่คนทุกคนดูเหมือนจะพูดได้มากกว่าที่ประชุมบ้านเรา โดยเฉพาะที่ประชุมของหน่วยงานราชการ ดีกว่านั้นคือ เมื่อพูดแสดงความคิดและมีวิวาทะในห้องประชุมแล้ว เมื่อออกจากห้องประชุมก็เป็นอันยุติความบาดหมางเฉพาะประเด็นที่ประชุมนั้นได้ คนเท่ากัน มักช่วยให้เบิร์นเอาท์ช้ากว่า
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks